ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้เราจะมาเจอกันในเนื้อหาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการผลิตหลักสูตรตามแนวใหม่ที่เราเรียกกันว่า OBE ก็คือ Outcome Based Education ในประเด็นที่เราเรียกกันว่าการพัฒนาหลักสูตรแบบเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ ตัวผมเองจะคุยในประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรแบบเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ โดยใช้หลักคำสอนของพุทธศาสนาก็คือตัวอริยสัจ 4ซึ่งประกอบไปด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคกล่าวคือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั้น ที่จะนำมาใช้เป็นกรอบในการ พัฒนาการหลักสูตรตามแบบ OBE ก็คือ หมายความว่าหลักสูตรนั้นมีปัญหาอะไร ที่เราเรียกกันว่าทุกขังแล้วก็หลักสูตรนั้นมีปัญหาเพราะอะไรก็คือ สมุทัยแล้วก็หลักสูตรนั้นจะพัฒนาการอย่างไรต่อไปเรียกว่ามรรคแล้วก็สุดท้ายก็คือหลักสูตรนั้นที่พึงประสงค์ของทุกฝ่ายอาจจะเป็นอย่างไร ในกรอบคำสอนที่เราเรียกกันว่านิโรธ ฉะนั้น วันนี้เราจะคุยกันบนพื้นฐานของ OBE ผ่านหลักคำสอนเรื่องอริยสัจ 4ในประเด็นที่ 1 หลักสูตรมีปัญหาอะไรก็คือเรื่องทุกขัง ผมมองว่าหลักสูตรนั้น มองในมิติของ OBE ผ่าน OBE ตามแนวพุทธ ตามหลักคำสอนอริยสัจ 4ในประเด็นที่ 1 หลักสูตรมีปัญหาอะไรก็คือทุกขังประกอบไปด้วย 4 ประเด็นย่อยก็คือ เป็นปัญหาเพราะว่าวิชาเรียนไม่น่าสนใจอะไรเลยไม่ค่อยมีคนสนใจมาสมัครเรียนในหลักสูตร เมื่อเรียนแล้วก็ยังใช้ชีวิตและทำงานไม่เป็นตลอดถึงว่าสังคมทุกระดับแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากหลักสูตรนี้เลยฉะนั้นมองว่าทั้ง 4 ประเด็นนี้คือประเด็นที่เป็นปัญหาหรือประเด็นที่เป็นทุกขังของหลักสูตร ถามว่าแล้วปัญหาทั้ง 4 ประการของหลักสูตร OBE ตามแนวพุทธ 4 ประการนี้มีสาเหตุหรือว่ามีสมุทัยอะไรนะครับ มีสมุทัยหรือมีสาเหตุหรือว่ามีปัญหาเพราะอะไรเนี่ยในการหลักสูตรในการพัฒนาหลักสูตรตาม OBE ตามแนวพุทธเนี่ยตัวหลักสมุทัยเนี่ยผมมองเป็น 4 ประเด็นย่อยก็คือวิชาเรียนไม่ตอบโจทย์ความสนใจของคนเปลี่ยนไป วิชาที่เรียนไม่ช่วยสร้างทักษะอะไรได้จริงแล้วที่สำคัญมากผลิตหลักสูตรไม่ถูกตลาด4ประการนี้ถือว่าเป็นประเด็นย่อยของการมีปัญหาเพราะอะไรก็คือตัวสมุทัยในการผลิตหลักสูตรตามหลัก OBE ดังนั้นเมื่อเราทราบว่าหลักสูตรมีปัญหาอะไรและมีปัญหาเพราะอะไรก็คือตัวทุกข์และก็ตัวสมุทัยตามหลัก OBE ตามแนวพุทธนี้ก็มองว่าถ้าเราจะพัฒนาหลักสูตรให้เป็นตาม OBE ตามหลักแนวพุทธโดยเฉพาะตามหลักคำสอนในอริยสัจ 4ผมมองว่าควรจะต้องใช้ตัวมรรค กล่าวคือเราจะพัฒนาหลักสูตรอย่างไรเนี่ยโดยใช้มรรค มองเป็น4ประเด็นย่อยหลักก็คือจัดการเนื้อหารายวิชาให้ครบทุกกระบวนการ จัดการหลักสูตรให้ตอบสนองความต้องการจัดการทักษะให้เกิดเป็นรูปธรรมในผู้เรียนและก็จัดการหลักสูตรให้สังคมมีส่วนร่วมเชิงประจักษ์4ประการนี้จะทำให้ OBE ก็คือที่เรามักเรียกกันว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากการผลิตหลักสูตรเนี้ยหรือ Outcome Based Education เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อว่าเราได้พัฒนาหลักสูตรตามหลักมรรคในอริยสัจ4ตามเกณฑ์นี้ก็คือจัดการเนื้อหารายวิชาจัดการหลักสูตรให้ตอบสนองความต้องการแล้วก็จัดการทักษะให้เกิดขึ้นตลอดถึงจัดการหลักสูตรให้สังคมมีส่วนร่วมเชิงประจักษ์ แล้วท้ายสุดเมื่อหลักสูตรที่ได้พัฒนาตาม OBE ตามแนวอริยสัจ4หรือตามแนวพุทธแล้วเนี่ยคาดหวังว่าหลักสูตรจะเป็นที่พึงประสงค์ของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในฝ่ายไหนก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นที่เราเรียกกันว่านิโรธตามหลักอริยสัจ4โดย หลักสูตรที่พึงประสงค์เนี้ยนะครับนิโรธเนี้ยจะมีอยู่4ประการที่ปรากฏก็คือสอนให้คิดได้สอนให้คิดสอนให้ถูกสูตรสอนให้ทำเป็นและก็สอนให้ดีงาม4ประการนี้จะทำให้ถือว่าเป็นประเด็นที่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาหลักสูตร ในนามของนิโรธที่เราเรียกกันว่าให้คิดได้ให้ถูกสูตรให้ทำเป็นและก็ให้ดีงามและท้ายที่สุดแล้วหลักสูตรตามเกณฑ์ OBE ตามแนวพุทธเนี้ยจะทำให้เกิดประโยชน์อะไรสรุปแล้วก็คือการพัฒนาหลักสูตรตามแนวตามที่เราเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ OBE เนี้ยสรุปแล้วเท่าที่คุยมาในแนวของอริยสัจ4ซึ่งเป็นหลักคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยมองว่าจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงโดยประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาหลักสูตรแบบเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ Outcome Based Education เนี้ยตามแนวพุทธจะเกิดขึ้นใน4ประการในนามบทสรุปก็คือผู้เรียนได้ประโยชน์สูงสุดก็คือถ้าตามหลักพุทธก็คือเกิดอัตถประโยชน์และผู้อื่นได้ประโยชน์ตามเป้าหมายก็คือเกิดปรัตถประโยชน์สังคมได้ทรัพยากรที่มีคุณภาพก็คือเกิดอุปยัตถประโยชน์และสุดท้ายก็คือสังคมได้ทรัพยากรที่มีคุณธรรมก็คือได้เกิดปรมัตถประโยชน์ใน4ประการนี้เชื่อมั่นว่าจะเป็นตัวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ตามหลักเกณฑ์ OBE ฉะนั้น จึงขอฝากทุกท่านว่าการพัฒนาหลักสูตรแบบเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราเน้นในเพียงคดีโลกถ้าถามว่าถ้าเราเน้นประกอบไปด้วยคดีธรรมโดยเฉพาะตามหลักสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่4ก็คือกลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนาเชื่อมั่นว่าการพัฒนาหลักสูตรตามแบบเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ตามแนวพุทธนี้จะเป็นโจทย์จะเป็นผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นให้กับสังคมไทยและก็สังคมโลกได้เกิดการเจริญก้าวหน้าในผู้เรียนอย่างแท้จริงจึงขอฝากทุกท่านไว้ ในตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป